วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ เดือนกันยามาบรรจบครบเกษียณ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปรไปให้นึกถึง คุณความดีที่ท่านทำย้ำตราตรึง ระลึกซึ้งวันวานอยู่
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
มิรู้ใคร มุทิตาจิต คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
โรงเรียนบ้านเหล่ากกขุงสว่าง ประจำปีการศึกษา 2567
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
นางนงลักษณ์เทียมจันทร์
โดย
เกิดเมื่อวันที่ 28 กันยายน
ไม่หวังสิ่งใด ตอบแท
พุทธศักราช 2507 สมรสกับนายเพิ่มศักดิ์เทียมจันทร์
น เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
คณะครุศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาไทย วิทยาลัยครูพิบูลสงครามพิษณุโลก
คื
ระดับปริญญาโท
อผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
สาขาวิชาการสอนภาษาไทย
ดาวดวงที่สุขใส
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ทุ่มเทกายและใจ
ประวัติการรับราชการ
ด้วยแรงแห่งรัก
คุณครูนงรักเทียมจันทร์ บรรจุราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ
ในความรัก
โรงเรียนบ้านเหล่ากกขุงสว่าง
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ผลงานที่ภาคภูมิใจ
ร้อยใจ
นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
รวมความรักมากราบแทบเท้า
NT สูงกว่าระดับประเทศทุกปี
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ
ข้อคิดในการทำงาน ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตนเอง
ครู
ความประทับใจต่ออาชีพครู
สอง มือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
สร้างเด็กให้มีความรู้ และเป็นคนดีของสังคม
กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีว
นางธนัชชารอบคอบ เกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน
ิ ต
พุทธศักราช 2507 สมรสกับนายเดชรอบคอบ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาสังคมศึกษา วิทยาลัยครูมหาสารคาม ระดับปริญญาโท การพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ ประวัติการรับราชการ คุณครูธนชารอบคอบ บรรจุราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2533 ตำแหน่งปัจจุบัน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น ดาวดวงที่สุขใส
ครูชำนาญการพิเศษ
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
โรงเรียนบ้านเหล่ากกคงสว่าง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้มีศีลธรรม
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
จริยธรรม ข้อคิดในการทำงาน คิดบวกเสมอ
ในความรัก
ความประทับใจต่ออาชีพครู
ที่ครูเป็นผู้สร้า
นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น 100% ส่งนักเรียนเข้าประกวดมารยาทระดับภาคทุกปี
งสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครู ที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราว ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวภพโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต